สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี โอ้ย โคตรไกล แค่น่ากลัวว่ะ โอ้ สวัสดีครับทุกคนนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ อะไรวะ แชร์หน่อยแชร์หน่อย เร็ว ยี่ขนลุก มาแล้วมาโอ้ย คนนี้ขนลุกว่ะ ขนลุกจริงๆ เฮ้ย รีบรีบ รีบเลยรีบเลย โอ้ย แชร์เลยแชร์เลย โอ้ย เฮ้ยมาเร็วๆเลยอะไรไม่รู้ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเร็วๆมาแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮียเสียงอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮีย
ครั้งเดียวลงครั้งเดียวนะกูจะไม่ลงแล้วนะ
โอ้ยเอาเอา
กลับขึ้นมา
เอา
รีบขึ้นมา
อุ้ยขึ้นไงอ่ะ
ขึ้นมานี่ไงไต่ไม้ขึ้นมานี่ไง
โอ้ยเฮียโคตรสูง
ไต่ถูกไต่เหมือนพี่อะ
โอ้ย
เกาะเสาขึ้นมา
อะไรวะ ไม่รู้ ช่วยไม่ได้ครับมีอะไรช่วยเว้ยออกมาเลยครับวิญญาณที่อยู่ที่นี่ ถ้าไม่อยากกินส้นตีน มาเลยครับ ทุกดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่เฮ้ย สแน่จริงออกมาเลยครับ รู้จักโจ๊กเกอร์เปล่า สัตว์นี่ตดโชว์ไอ้เหี้ยไงล่ะ
ดูจากโจ๊กเกอร์เปล่า
ไอ้เหี้ยพี่ลอมแม่งโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยเลย
ไอ้สัส
ไอ้สัตว์กำลังดุเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เสียงโอ้ จบเลยสัตว์
มันนี่ไงเอฟเฟกต์อะโง่
ไม่ต้องร้องครับ ช่วยไม่ได้ครับอยากไปตายเอง
ขึ้นไม่ได้
ฮะ
ขึ้นไม่ได้
รถถังขึ้นได้ปะ
ไม่ได้
เฮ้ยมาดิ
จี้ขึ้นไปใช่ปะ
เสียงใครร้องวะเดี๋ยวอย่าให้เจอนะ บุกน้ำลุยไฟก็จะไป
รถถัง
จุฬาต้องปีนขึ้นไม้อย่างนี้
เอาหัวปักเอาหัวปักแล้วตีลังกาข้ามไป
หัวปักเลยเหรอเฮ้ยพี่ลองคุกเข่าดิ ผมปีนผมเหยียบพี่ดีกว่า
เฮ้ยถามจริง
เออเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เสียงใครร้องในห้องน้ำอ่ะ
น้ำไหล
เนี่ยห้องน้ำหรือเปล่า
พี่ได้ยินห้องน้ำนู้น
เพราะมัน
พี่ได้ยินห้องน้ำนู้น
เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องถ้าห้องนั้นไอสัตว์ใครยืนวะพี่
เฮ้ย
รถถัง ยืนรอนี่
เฮ้ยพี่ในกล้องเห็นชัดเลยแม่ง
ไอ้เป้
ยืนจริง 2,000 ท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะผมนะ
พี่ลองคุกเข่าเลยคุกเข่าเลย
แชร์ไปถึงผู้ใหญ่ใจดี
กดรับสปอนเซอร์นะคะ
ครับ
คุกเข่าเลย
กดสปอนเซอร์
เปิดรับสปอนเซอร์นะฮะผมแชร์ไปนะครับนะแชร์ไปให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีครับ
โอ้โห ข้างเดียวโอ้โห
โอ้โห
นึกถึงหน้าพ่อเลยเมื่อกี้ แค่ข้างเดียวล่ะ
เหี้ยลองให้กูขึ้น
พ่อพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลย
ประยงประยง
ฮะ
ไปยง
ประยง
เนี่ยขึ้นแบบเนี้ยรถถัง
โถ โถ
ดู
อุ้ย ไม่จริงเหรอพี่ระวังหนามระวังจับหนาม
ไม่ยกถังยกถังยกพุงขึ้นมาพาด ยก ยกพาด
พี่ขาพี่ระวังนะ
โอเคโอเค
มือ
บ้า
เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงยกพุงยกพุง ยกพุงพาดไว้
อุ้ย
เสร็จครั้งนี้ฮึบ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้รอตรงนี้ได้ปะ
โอ้โหเหี้ย
ระวังหนามนะ
ระวังใครจับขานะข้างล่างเป็นไอ้นี่ด้วยเฮีย
นั่นไง
โอ้ยยังไฟฉายว่องเลย รู้ไฟฉายดิน่ารักจัดเลย
เมื่อกี้เห็นรูอะไรแปลกๆด้วยใต้เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นหม้อ รถถัง
ไอ้เหี้ยมูฟออนเลยว่ะ
หนีเลย
อย่าไปพูด
ไอสัตว์หวังไวเลย
รถถังมานี่ไม่มี
ตรงนี้พี่ยืนก็ใช่นะเว้ย
ข้างหลังนั่นแหละเต็ม แต่ตรงนี้ไม่มี
กูอยู่ตรงนี้แหละโล่งปลอดภัย
มันไม่ปลอดภัยตรงนั้นมันมีไอ้นี่อยู่ประวัติ
เอาเว้ยเหี้ยกูขึ้นไม่ได้
ต่อ บีปะ
เฮ้ย
สอง
ใครอ่ะ
ใครร้องวะ
รถถัง
ใครร้องเรื่องฝังโดนอะไร
โดนอะไร
เปล่า
ไหนร้องดิ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
คนละโทนเลย
คนละเสียงเลย
ไอสัตว์เอ้ย นะฮะเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีนะผมเปิดรับสปอนเซอร์นะฮะผู้ใหญ่ใจดีสนใจ
นะครับในคนเป็นผีนะ
ทัก inbox เข้ามา กันได้ยังว่างอยู่นะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่ว่างว่างอยู่นี่นี่
ทักเข้ามาทักเข้ามาทักเข้ามา
เห็น ทักเข้ามาดิ
สักครู่เหมือนอ่ะ
รถถังตัวนี้รถถังนั่งอยู่ตรงนู้นนะฉายไฟส่องตัวเองหน่อย
โอ้โหเหี้ยไม่สัตว์เหมือนเลยเหี้ย
โอ้โหเฮ้ย ส่งดีๆส่งจากข้างบนลงมาสิ
นี่ใช่ด้วย
อะไรโดนอะไรบีโดนหนามเหรอ
น้ำ
เป็นไงเอาออกยัง
ถามได้เป็นไงก็ตามตีนไง
ต่อทีละห้องเลยไปไล่แม่งทีละห้องเลย
พี่ไม่เข้าแล้วเหี้ยถ้ามันมีต่อในห้องทุกห้องอ่ะ
ไปไล่ดูทุก
อ๋อ
2,300 ท่านนะครับเข้ามาแล้วช่วยกันเคาะหัวใจรัวๆนะ เคาะหัวใจรัวๆแชร์กันไป เมื่อกี้ห้องนี้เราเข้าแล้วนะ
ใช่ แล้วพี่ไปเหยียบนางรำก็ต้องหาเลย
ก็กูไม่ได้ตั้งใจอูตกใจนี่หว่า
นายก็อีกอันหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
พี่ได้ยินเสียงจาก เนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย พี่จะจับไม่ได้ว่าตรงไหน ไปดูทุกห้องเลย
แต่เมื่อกี้ผมถือผมเห็นใครยืนไม่รู้นะ
ดูทุกห้องเลย
ทุกห้องเลยนะ
ไปดูทุกห้องเลย แชร์ไป
แต่เขาบอกว่าห้องสุดท้ายที่มีโลงก็ไม่รู้ว่าเขาไล่ยังไงว่าสุดท้ายนะ
ประตูเปิดป่ะน่ะ
อันนั้นน่ะเปิด
ตรงไหน
เหี้ยแล้วกูว่าเฮ้ย ทางเนี่ย ซ้ายมือตรงบีเนี่ยประตูเปิดป่ะ
เนี่ยปิดอยู่
เปิด
นี่
อะไรอันนี้เหรอ
อ่ะนู้นดิ
เอ้าก็ซ้ายมือไง
เปิด
เอาแสดงว่าไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ห้องเขาบอกห้องสุดท้ายมีนั่นอยู่
มีอะไร
ลง
มีโรง
ใช่เหรอ
ใครร้องอ่ะ
ได้ยินไหม เปิดเข้าเลยเปิดเข้าเลยเปิดเข้า
เฮ้ย อ้าว
อุ้ย
แชร์ไปถึงผู้ใหญ่ใจดีหน่อยนะครับนะขาดอยู่แค่
เอาไหมเอาไหมทุบไปเลยไหม
วันเดียวนะวันเสาร์นะวันเสาร์นะครับนะ
ทุบไปเลยไหม
อุ้ย
พรุ่งนี้ลา
เฮียประตูเป็นไรปะวะ
พรุ่งนี้ลา
เฮีย
ปวดหัว
ประตูแตก
ปวดหัว สัตว์เอ้ยผิดท่าไอ้เหี้ยลืมเอาเหลี่ยม
มีอะไรปะ
มีฝุ่นไง อะไรนะครับนะ
ไปต่อ
เราต้องค้นพบ
ไปต่อไปต่อ
เข้าไปอย่าเข้าไปในห้องที่มีโลงศพอยู่นะไม่เข้านะครับนะไม่เข้านะที่เขาบอกไว้นะ
แล้วห้องไหนอ่ะ
จะไปรู้ห้องไหนอะ
ไป
วิญญาณครับที่อยู่ที่นี่สัมภเวสี
เฮ้ย
วิญญาณที่ข้า
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ กระเพาะปลา ไอ้สัตว์เอ้ยกูรวยแล้ว
หิวเลยยิบหาย
ไม่ใช่รวยก็เอาไปขาย
ห้องนี้มีอะไรวะ
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวพี่อะไรขึ้นไม่ได้พี่
อะไรคืออะไรรถถังขึ้นไม่ได้คืออะไร
ก็พี่เรียกผมขึ้นน่ะ
ใครเรียกมึง
พี่อ่ะ ผมได้ยินเลย
ได้ยินว่าอะไร
ขึ้นมา
อะไรพี่เดินไปดูแล้ว
อะไร เฮ้ยรถถังข้างหลัง ใครนั่งกับรถถังวะ เป็นเงาดำๆเว้ย
ไปเลย ได้ยินจริงๆบอกขึ้นมา
อยู่กับใครเมื่อกี้
บอกขึ้นไม่ได้ผมบอกขึ้นไม่ได้
อะไรเดินไปนู่นแล้ว เขาเดินเข้าห้องตรงนู้นหมดแล้ว
อะไรวะ
จะเดินเข้าห้อง
หลอกอย่าหลอกกูนะ
แล้วเมื่อกี้มึงนั่งกับใครวะ
ลูกเพจเป็นประธานได้เลย
ทุกคนไปพยาน
เป็นประธาน
2,600 ท่านแชร์
ไอ้สัตว์มันตลกเยอะ
นะครับไป
แล้วผู้จัดการอยู่ไหนวะ
ไป
ต่อ
มันตลกเยอะไป
มีอะไรพี่สัตว์
เดี๋ยวนะ พี่เห็นเท้าผู้หญิง ไม่ใช่แหละกูน่าจะเป็นขาโต๊ะ
อะไร
เข้าไปดู อะไรข้างหน้าห้องเลย
ห้องสุดท้าย ห้องสุดท้าย นี่ห้อง204
มีแล้วปะ ไม่มีอะไร
ไม่มีลงนะ
ไม่มีลงแต่ไม่ใช่ นี่อะไรห้องน้ำเหรอ
น่าจะห้องน้ำเลย
เขาบอกว่าห้องน้ำมีค่าอะไรวะ
ถอดรองเท้าด้วย
กูจำไม่ได้อะไรวะ
โอ้โหเยี่ยพม่าชัดเลย
ถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองตะด้วยนะ
โอ้โหเยี่ย
โอเคถอดรองตะนะครับถอดรองตะ
ว่าเราถอดหนามข้างหน้ากันเถอะ
ของจริงโอ้โหหนาม
ไปได้ปะ
ฮะ
ไปได้ไหมไปได้ไหม
ไปได้อยู่
มึงแทนที่จะผู้ชายไปหักหนามให้น้องไอ้ชิบหาย
ผมเป็นผู้ชายที่ไหน
มึงให้น้องเป็นผู้หญิงหักหนามให้มึง
แล้วทีพี่อ่ะเข้าไปบอก lady first เข้าไปก่อน
อ้าว lady first ไงผู้หญิงต้องนำหน้า
นี่ของจริงนี่ใครร้องวะ
ไอ้เป้
มหาอุดไง
เป้
จับหนามโชว์อะไร
ฮัลโหล
เป้ ห้องน้ำฝั่งนั้น
ห้องน้ำฝั่งนั้น
เคลียร์ฝั่งนี้ก่อน
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ฝั่งนู้นน่ะกูไม่รู้มันคืออะไร
กูจะไปรู้ไหมล่ะ
ห้องน้ำมันอยู่ฝั่งนี้
อ้าว นี่มีห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ห้องอะไรห้องอีกห้องนึงหรือเปล่า
ไม่รู้ มันคล้ายๆกันปะโอ๊ย
เข้าก่อนเร็วๆเข้าห้องนี้เลยดูที่มันมีอะไร พูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครร้อง โอ้
พี่รู้สึกพี่ได้ยินเหมือนอะไรหรือเปล่าพี่ เหมือนคล้ายๆลักษณะ อะไรสักอย่างถูกเชือดอะ ถ้าใครเคยอยู่แถวโรงฆ่าหมูจะรู้ว่ามันร้องยังไง แบบนั้นเลย
สัตว์หน้าห้องน้ำยังมียันเลย
ไหน
โอ้โห
มึงเพิ่งรู้เหรอ ไป ลุย
มียัน
ยังจะตาย
น่าจะเป็นพม่าเขียนไว้
เออยันดอกไม้
ใครร้องวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
กูเข้าเอง เฮ้ยในนี้กลิ่นแป้ง
อะไร
รู้สึกอะไร
เป็นอะไร
หอนหมาหอนหมาหอนได้ยินเสียงหมาหอนป่ะ
ในนี้ไม่มีอะไร
โหเหม็นจังวะ
เก็บตรงนี้ทำไมมันโป่ง
โอ้โหนี่ถ้าเหยียบตะปูเนี่ย
รถถัง
เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหเร็วจริงๆ
เป็นไร
เสียงมาจากไหนรถถังเสียงมาจากไหน เสียงมาจากไหน ตรงไหนชี้ดิ หมาหอนละงมเลย เอาไปแล้วหนึ่ง บีระวังนะค่อยๆลงค่อยๆลง มึงก็มาช่วยรับน้องเลยไอ้จิ๊บหาย เฮ้ยมึงมาช่วยรับน้องหน่อย ไปรับมารับน้องให้น้องเกาะหน่อยได้ไหม
เฮ้ยไอ้บี
ไอ้เป้เฮ้ยเป้เฮ้ยเฮ้ย
ก็พี่บอกให้ไปรับน้องไง
อยู่นู่นอยู่นู่นไม่ได้อยู่นู่น
เสียงจากไหนจากนี่เหรอ
เขาบอกเจ๊บอลลี่กำลังจะเปิดไลฟ์
หมาหอนเกลียวเลย
ไลฟ์แล้วเจ๊บอลลี่เปิดไลฟ์แล้ว คนป่วนผีเราเปิดรับแค่สปอนเรา
หุ้ยนั่นไงนั่นไง
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหัวเป้าไหนเป้
ใจเย็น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  เฮ้ย
เนี่ยหลังเนี้ย ผมเหลือหลังเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่งเหลือหลังเดียวหลังนี้ต้องมีแน่พี่
ผีป่วนผีเจนทูเปิดไลฟ์แล้ว
อะไรวะหอนลืมเลยวะ
อะไรแล้ว
เฮ้ย
ช่วยเขาหน่อย
ช่วย ช่วยเว้ย เฮ้ยไอ้เฮ้ยรอด้วยไอ้เป้ไอ้ตั้มไอ้เป้ไอ้ที่หายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไร
ไอ้สัตว์วิ่งมา4x100ไอ้เหี้ย
ช่วยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยช่วยกูดิอยู่กับกูเป็นเพื่อนดิ เฮ้ยอะไรวะ
นั่งรอนั่งรอ นั่งรอนี่
เว้ย
นั่งรอนั่งรอ
เฮีย
นั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวช็อกตาย
ไอ้เหี้ยไปทำอะไรมาโคตรเหนื่อยเลยเมื่อกี้
ตอนนี้นะครับเจ๊บอลลี่เปิดไลฟ์แล้วนะเจ๊บอลลี่เปิดไลฟ์แล้วไปรับชมต่อในไหนวะ
ป่วนผีเจนทู นะครับนะผู้ใหญ่ใจดีที่รับชมอยู่ที่ดูอยู่นะครับผมนะเพจป่วนคนป่วนผีของเรายังว่างอยู่นะครับเพจนี้นะฮะถ้าสนใจเข้ามาสอบถาม
ผมเรียนดู
inbox พูดคุยกันได้นะครับผมนะทักเข้ามาเลยครับนะผู้ใหญ่ใจดี ที่รับชมอยู่นะครับผมนะ ทักเข้ามาเลย
ไอ้เจ๊เปิดอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวชิบหายแล้ว
เฮ้ยมึงพูดผิดได้เป้
ถามเฮียดิ
ฮะ
พูดยังไง
ไม่รู้
ใส่หัวด้วย เอาใหม่กูถามใหม่อ่ะ เมื่อไหร่จะออก
ไม่รู้
นี่เขาลิ้นไก่สั้นอยู่นะ
พอแล้วเฮียเดี๋ยวงานงอก
ถามดิไอ้เจ๊เปิดยังเอาหน้าเพจให้ดู
เปิดแล้วเฮียวอมา
เปิดนะเปิดในไหน
พูดผีฉันถ้วย
เฮ้ยเจ้าของเพจมันตายแล้วไหมเหรอ
เออว่ะ
เนี่ยเสียงเจ๊เดินมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮียคนน่ากลัว
เพจให้เขาดูหน่อยเอาหน้าเพจให้เขาดูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
เมื่อกี้ผมเอาหน้าพี่รถถังให้ดูแต่ลูกเพจหาไม่เจอครับ
นี่นะครับตอนนี้ป่วนผีเจนทูนะครับป่วนผีเจนทูนะ
ให้หน้ากูให้เอาหน้ากูให้ดูทำไมวะ
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะไปใครย้ายไปแล้วรายงานตัวหน่อยนะอีกหลังนึงไม่รู้มันมีอะไรนะครับ
ขอให้เอาหน้าเพจเป้
แต่ผมว่ามั่นใจเลยว่ามันเหลือหลังเดียวที่แม่งต้องมี
แต่ผมว่าผมมั่นใจเลยว่าผมไม่เข้า
โลงศพ เพราะว่าขึ้นไม่ได้
ลองดูอีกหลังนึงเผื่อขึ้นได้
ไม่ลองแล้ว ไม่เอาแล้ว พอ
ไปเดี๋ยวไปรับชมต่อที่
ไปรับชมต่อตอนนี้เจ๊มาแล้ว
เนี่ย
นะครับไป
โอ้ยเฮียตัวเฮียแล้ววะเนี่ยอะไรอ่ะ
โยกไปโยกไป
น่ากลัว
โอ้ยเฮีย
หาย
สัตว์ โอ้โห
เฮีย
เขาคิดว่าเขาสวยมากไอ้ชิบหาย
แม่งเอ้ย สัตว์เอ้ยเพิ่งออกจากศรีธัญญามา ห้อง304
ไอ้โรคจิต
เฮ้ยอย่าเรียกเขาโรคจิต
ดูดิ ท้องด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
อย่าโรคจิตอย่าเรียกเขาโรคจิต
เรียกว่า
ศรีธัญญาเรียกเขาคนไข้
คนไข้
ถือแล้วค่ะ
ผู้ป่วยพิเศษโอเคนี่ไปตอนนี้ไลฟ์ต่อแล้วไป
อ่ะมาเร็ว
ครับผมนะ